มาแต่หยิบได้ไม่เป็นไรเออเออเอามา
โอเค
ไม่เป็นไรของวันไปหยิบมาด้วยอ่า เอานู้นเดี๋ยวก็เก็บไปกันนะเดี๋ยวไปมาดูที่ตู้ผมจะไปไปที่ตู้ นั่งด้วย เอาวางนะเออวางนะ เดี๋ยวค่อยไปดูเราเป็นไม่ได้เก็บก็
ปลา
ฮะ หาปลาแล้วอุป
ครับล่มจอดฝั่งนู้น
แล้วอุปกรณ์หาปลาอยู่ไหน
อยู่ฝั่งนู้นลงขายลงพวกเลี้ยวหนูน่ะ
แล้วมากี่คนเนี่ย
คนเดียวครับ
ฮะ แล้วเล่นของได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
เล่นของได้ป่ะ
ผมกินเหล้าเพิ่งจะเลิกกันมาเนี่ยครับ
เหรอกินเหล้าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ร้านยางนะครับร้านลุงดำเนี่ย
เหรอ
ครับ
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เนี่ย ยืนยันว่าไม่ได้ทำใช่ไหม
ครับ
อ่า
ผมก็ทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผม
ทำงานอะไรอยู่อ่ะ
ร้านปะยางร้านลุงดำสินเหมือนกันยางนะครับ
เหรอ
เอาเยอะละทีนะ
ไปวางไว้แล้ว เดี๋ยวเก็บได้แต่ผมจะได้ซ่อมให้ขึ้นก่อน ไม่เป็นไร
นำส่งเลยเดี๋ยวใครไปก็ผม
มาชี้ดิชี้
ที่เจอนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้หลังซ่อมนะ
เดี๋ยวไปเซ็นบันทึก
อ่าเออ
เอาเอาเอาไว้ก่อนนะ
เป็นไปไปเพื่อนไปหลัง
มาที่ตู้พอยายนะที่ตู้
แล้วดูเดี๋ยว
คนเดียวก็ได้คนเดียวก็ได้คนเดียว
อ่าคนเดียวก็โดนคนเดียวนะเพื่อนไม่โดนด้วยนะ
ฮะ เอาไอ้เฮียบอกว่าลงมาซื้อก็ปล่อยกลับบ้านได้
เอาได้ เดี๋ยวนายใหญ่เข้ามาก็ปล่อย
ผมต้องกลับไปทำงานอีก
เออโอเค หมอบ
มันมันหมอบเข้าไปข้างในเลยใช่ไหม
โอ้โหซ่อนอย่างนี้เลยเนี่ย
นะ
เนี่ยพี่จะเห็นมันไหมล่ะเนี่ย
โอ้โห
หมอบอย่างดีอ่ะ